แต่เก่าบ่เพิ่นว่ายังบ่พอซาวแผ่นบ่อันน่ะสองสี่หกเจ็ดแปดสวัสดีพ่อแม่พี่น้องก็พบกับช่อง thip channel เนาะซึ่งในคลิปนี้ทิพย์พร้อมกับทีมงานเนาะมีน้องดำแล้วก็มีน้องปายผู้สำอางแล้วก็
สวัสดีเด้อพี่น้อง
มิซ่าเนาะกำลังเดินทางอ่ามุ่งหน้าไปที่วัดโพนงามเนาะโพนงามเนาะ
อ่ะ วัดโพนงาม
วัดโพนงามเนาะ
วัดป่า
วัดป่าโพนงามเนาะพี่น้องซึ่งกะอ่าพอดีอยู่วัดเพิ่นเฮ็ดแบบศาลากลางน้ำเนาะแล้วที่นี่หันเพิ่นแผ่ปัจจัยก็คือกระเบื้องมุงหลังคาแล้วก็แป้นแอมแป้นปูเนาะซึ่งตอนนี้อ่าแป้นแป้นปูนี้ยังเหลือซาวแผ่นเนาะทิพย์ก็เลยแบบว่าอ่าจะเอาสื่อไปถวายเพิ่นเนาะก็มีงบประมาณมาจาก ยู เอส เอ เนาะเพิ่นโอนทำบุญน้ำทิพย์เนาะก็ได้ซื้อไปให้เพิ่นเนาะพี่น้องตอนนี้กำลังเดินทางไปซื้อไม้เนาะอ่าหลังจากที่แบบได้ไม้แล้วเราก็สิไปวัดเลยแบบว่าเพิ่นว่าอันน่ะซื้อเป็นแป้นแป้นอีหยังก็เป็นแอมก็ได้ว่าซั่นแต่ไปเบิ่งตัวจริงนะว่าสิได้เป็นแอมหรือแป้นปูเพิ่นว่าซื้อเป็นแอมอะค่ะมันสิถูกกว่าว่าซั่น
ผมกบ อ๋อ อ๋อ
เบิ่งก่อน
กะแม่น
ตอนนี้เราก็มาฮอดโรงเลื่อยแล้วเนาะพี่น้องอันนี้เป็นโรงเลื่อยที่ครูบาเพิ่นแนะนำมาเนาะถามเพิ่นว่าแต่เก่าเอาไม้อยู่ไสเนาะเพิ่นบอกว่าอยู่บ่อนนี้แต่ว่าบ่รู้ว่าคนอยู่หรือบ่เนาะในนี้มีบ่ดอง
อยู่
ฮะเขาอยู่นอกหมดนะ
หรือบ่ บ่มีได้
บ่มีหยังบ่มีไม้หั้นหวะ
บ่ได้มีแป้นได้
บ่มีแป้นวะ
มีแต่แป้นอันเขาเจ้าสิอันนั้นเฮ็ดเฟอร์นิเจอร์
โอ้บ่มีเนาะ
เบิ่งไปขี่ไปถามเลาอยู่เรือนพู้นแหละขี่รถไปถามเลาอยู่
อยู่ไสล่ะบัดนี้รถจอดอยู่
จอดนี่ละบ่มีฮอดโฮมเราเฮ็ดใหม่ได้ทางหน้านี่แต่กี้แต่กี้ห้อมๆเนาะ
งามอีหลี ส้มว่าเรือนขาใหม่เนาะ
สบายดี อันมีไม้บ่แม่ไม้ปูไม้แป้น
ไม้ปูแป้นปูมีบ่
แป้นปูแป้นนี่มีบ่
เอาไปถวายอยู่วัดโพนงามนะเพิ่นว่าอันปกติอยู่นี่ก็ถวายอยู่วัดตลอดแม่นบ่
แม่น
มีบ่แป้น
บ่มีเด้
ฮะ
แต่ยังบ่ทันได้เลย
ไปมาเรื่อยๆเออซั้นเราก็ไปเลยอันน่ะอยู่ดงเทพพู้นแหละจ้ะ
เออ
อืม
เด้อๆขอบใจหลาย
ไป มาเวียนเด้อ
ฮะ อันนี้ก็คือศาลากลางน้ำเนาะพี่น้องบ่แม่นศาลากลางน้ำเนาะศาลาริมน้ำเนาะซึ่งอันนี้ก็คือภายในบริเวณวัดแล้วก็น้องน้องอันนี้เพิ่นเอิ้นว่าน้องหยังเกาะ
น้องสลัดตะกี้เพิ่นเอิ้นว่าน้องงู
ตะกี้น้องโง่บ่
อืม
อ๋อตอนนี้เปลี่ยนเป็นน้องสลาดเนาะอันซึ่งน้องแห่งนี้เพิ่นก็อ่าจะใช้เป็นสถานที่ในการเฮ็ดกีฬาแข่งขันสวงเฮือเนาะเรือสวงเนาะพี่น้องอันนี้ก็ศาลาที่เพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่เนาะถ่ายทางนี้มันก็สิตอบอัน <laughs> แดดหน่อยหนึ่งเนาะอันนี้ก็คือที่เพิ่นกำลังสร้างอยู่เพิ่นจะเฮ็ดศาลาหม้องนี้นี่เนาะพี่น้องอ่าอันนี้แป้นอันนี้แป้นนี้เอามาใหม่อีกแล้วบ่
แต่เก่านะ
แต่เก่าบ่เพิ่นว่ายังบ่พอซาวแผ่นบ่ยังซาวแผ่นแต่ว่าอันซื้ออยู่อันอันดงเทพหาอยู่โรงเลื่อยตัวใด
เบิ่งเด้อ
เลยเฮียวอน
อันเวลาไปนี่มันอยู่บ่อนใด
รู้แล้ว
พูดแล้วบ่
อือฮึ
ซั้นเราก็ไปไปซื้อมาก่อนเนาะไปซื้อแล้วจึงมาถวายเพิ่น
นี่เด้อพาลูกตกลงตุ้ย
รถนะ
ๆอะตาย
อ๋อหมายถึงว่าแป้นแอ้มหมายถึงว่าใส่แต่บ่อนสีหน้านี้เนาะใส่แต่ซอกหมอนนี้แม่นบ่
หมดออมเลย
อืมอ๋อแล้วก็อยู่หั้นเด้อแล้วก็อยู่นี่แน่เนาะ
อืม
แม่น
รถขาด
เพราะว่าอยู่ได้บ่
ขาด
ค่ะจนได้ <laughs>
เออแล้วมันลง ตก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  ขึ้นได้บ่สนุกว่ะ ขึ้นได้ ที่เอาลงเอาลงจะมาพูดบ่ อ่ะ
<laughs> เบิ่งดูพี่น้อง <laughs> ขอบใจเด้อ
ตอนหลังจากแบบที่เปลี่ยนโรงเลื่อยนะพี่น้องก็มาอีกโรงเลื่อยหนึ่งเนาะแต่ว่าตอนนี้ทางเข้าโรงเลื่อย <laughs> มีไม้ตันเนาะเราก็เลยว่าได้จอดรถไว้อยู่นอกอันนี้ตีนเพิ่นแตกเนาะตีนตีนแปลงตีนอยู่คือสมัยเรามุ่งหน้าไปก่อนละ
อันนี่แหละ
มี ไม้แป้นบ่
ผู้ผืนอยู่บ่แต่ตัว
เอาไปใส่อยู่วัดโพนงามอะนะเห็นเพิ่นว่ามีแต่ซื้ออยู่นี่
เอ
นี่ บ่หลาย
แป้นตัวใดอันฮอดซาวแผ่นอยู่บ่
ฮอดซาวแสนฮอด
เอาแต่ว่าอันต้องเอาจั่งซี้บ่ดองธรรมดามันก็ต้องงามแล้วก็ไปใส่เลยตัว
บ่เขาจะไปกบเอา
ไปกบก่อนแม่นแม่น
ไปกบต่างหากบ่
เคยไผสิมี <laughs> เอาไปสาวไปแผนแผน
ฮอดซาวบ่ ฮอดอยู่ติเนาะ แผ่นเท่าใด
แผ่นซาวพัน
อันแป้นแป้นอิหยังก็แป้นแอ้มก็มีบ่
เป็นปูหรือเป็นแอม
แผ่นแอมบ่มี
มีแต่แป้นปูเนาะเอาเอาซาวแผ่นตัวนี้เนาะพี่น้อง
แม่น รถมันเดินทาง
นี่ซาวแผ่น
มันมีไหน
อันนี้สี่เมตรบ่
แม่น
จักเมตรสี่
สี่เมตร
โอเค
หอดบ่สิ
ฮอด
มันสามเมตรบ่
ฮอดสี่เมตรฮอด
โอ้แป้น แป้นนี่สามเมตรเด้
เอาสามบ่
แม่น
เออ
สามเมตร
ไม้เส้นนี่สี่เมตร
แต่เพิ่นก็บอกว่าสามเมตรแต่เพิ่นจักได้หั้นบ่
ไม่เส้นนี้ซะสีนี่
ไม้เส้นสี่เมตร
อืม อันน่ะ
เคยเห็นเราอยู่แต่ว่า
สองสี่หกเจ็ดแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองพี่น้องแต่ว่าขึ้นเกินเติมให้สองแผ่นบ่หรือเอาขึ้นเกิน
ใช่ละคุณสิครับ
ทำมันก่อน
เอาเศร้าแผ่นได้แต่ว่าเอาให้ซะซองถือแล้วบ่คันเกินก็เอาลงค่อยซื้อเศร้าแผ่น
เอาไหม
จ่ายเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะพี่น้องแต่ว่าสมัครลืมถ่ายสามแสนหกสิบกูว่าว่าสิบแปดเด้เนาะ
แม่น
เราเอิ้นเศร้าแผ่นเศร้าแต่ว่า
แม่นรุ่นไหนแปดอ๋อ
ราคาเก่า ราคาครูบาเคยซื้อสิบแปด
เจ้ามาจากบ้านไหน
อยู่เมืองส้นนี่แหละ
เยี่ยมอีก
แป้งขาดเนาะพี่น้องขาดไปเดินทางวันนี้
เออวันเกิดแน่นอนมื้อนี้เนาะ
แล้วพอมันสั่งไว้หมดเลย <laughs> ข้าวกล่องแห้งๆหน่อยๆเพิ่นกระแบกเนาะ
ต่อยกันนะดอก
เห็ดแข็งแห้งแข็งแห้งเลยน้อง
สู้สู้คือไปทาจีนะ
จับจองมาอยู่วะ เศร้าแผ่นบ่มีแป้นไม้เอ้ยบ่มี <laughs> บ่มีอันนั้นแป้นแอมมีแต่แป้นปูว่าซั่น
ได้อยู่ดอกอันนี้ก็ดีแน่
เอาขอเจริญพรออกตนญาติโยมทั้งหลาย ข้าน้อยอาตมาภาพยาคูบ่เรียนคำวิโลซึ่งเป็นลูกศิษย์ลูกหาของพระเดชพระคุณพ่อท่านแก้วสิริปัญโญซึ่งตอนนี้อาตมาภาพก็ได้รับอ่าศรัทธาญาติโยมก็คือโยมทิพย์เพิ่นเป็นคนอ่าที่ว่า นำข่าวบุญข่าวกุศลมาอีกเทื่อหนึ่งเนาะของอันศรัทธาของไผเกาะ
ทีมงาน อ่า พี่น้องทางต่างประเทศ
อ้ายแพ้ว
เอ่อพี่น้องทางต่างประเทศเพิ่นก็ได้เอ่อกับโยมร่วมกับโยมทิพย์ถือว่าต่อเชื่อมต่อกับโยมทิพย์เอ่อซื้อแป้นมาถวาย
อ่าทีมงานเนาะ
อาตมาภาพ อ่ามีจำนวนอยู่ยี่สิบแผ่นเนาะ
แม่นล่ะ
เอ่อยี่สิบแผ่นซึ่งอาตมาภาพก็จะได้นำแป้นเหล่านี้มาปูศาลาเอ่อที่ว่า
โดยศาลานี่แม่นศาลาหยังเนาะ
ศาลาน้ำเอ่อศาลาน้ำเอ่อศาลาน้ำสามัคคีธรรมซึ่งอยู่ในหนองสลาดวัดป่าพระธาตุโพนงามอ่าที่ว่ากำลังสร้างสาอยู่ในตอนนี้อ่าก็คือว่าโยมทิพย์เพิ่นก็ได้นำแป้นนำนั้นมาซอยมาช่วยเหลือ
ทีมงาน พร้อมทีมงาน thip channel
เอ่อพร้อมทีมทีมงานของอ่า
พร้อมทีมงานโดย
ทิพย์ Channel
ทิพย์ Channel
อือฮึ
เนาะอันนี้ก็ขอขอบอกขอบใจเป็นอย่างหลายเอ่อเป็นอย่างสูงอ่าที่ว่าผ่านมาก็เห็นถือว่าเป็นที่น่าอนุโมทนาก็เห็นโยมทิพย์เพิ่นถือว่าสายบุญเนาะอันนี้ก็บ่แม่นอันนั้นย่องย่องต่อหน้านี่แหละ
อ๋อ <chuckles>
เอ่อสายบุญพอสมควรที่ว่าถึงถึงสิแม่นว่าบ่แม่นโดยตรงบ่แม่นผู้เกี่ยวโดยตรงแต่ก็มีส่วนมีส่วนร่วมเนาะมีส่วนร่วม
อา เป็นสะพาน
สะพาน
อ่ามีเป็น
บุญ
บุญ
สะพานบุญก็แม่นที่ว่าโดยเฉพาะทางต่างประเทศอ่าเพิ่นก็ได้ความไว้เนื้อเชื่อใจโยมทิพย์อ่าโดยเฉพาะอาตมาภาพก็เชื่อใจผู้หนึ่งแหละ
อ๋อ
เอ่อกับแม่ออกทิพย์นะอันนี้ขอย่องต่อหน้าต่อตานี่แหละเอ่อโยมทิพย์เพิ่นก็ไปหลายวัดหลายบ่อนให้ให้ความ
อ๋อ <chuckles> โอ้ ติดตามอยู่บ่
ช่วยเหลือติดตามอยู่ติดตามอยู่
อ๋อ
เออให้ความสนับสนุนช่วยเหลือ
เจ้า
เอ่อเพราะว่าเป็นยูทูปเบอร์สายบุญ
และนอกจาก
ก็สิว่าติดตาม
นอกจากศาลาแล้ว อั่น แต่ว่าในวัดนี้เพิ่นยังสร้าง สืบต่อสร้างหยังอีกแหน่นอกจาก
โอ้ตอนนี้น่ะนะที่ว่าเพิ่นสร้างมาตลอดที่แต่ว่าบ่ได้ออกในกระแสในกระแสโซเชียลก็แม่น
โดยๆ โดย ๆ โดยๆ
โดย
เอ่อแม่นเพิ่นสร้างกุฏิเนาะ
โอ้ กุฏิ
อ๋อ
แม่นแหละศาลาโรงธรรมอยู่ในวัดนะ
อ๋อ อ๋อ
ซึ่ง
โดย
หลังใหญ่ใหญ่
เพิ่นสร้างมาสองสาม ปีแม่นแต่ว่าหลังนั้นแม่นแม่นเพิ่นเฮ็ดค่อยๆไปนะก็แม่นผู้ใดแปะไผโม้ก็เพิ่นก็เฮ็ดไปเรื่อยๆว่าซั่นซะ
อ๋อ
โดย
อ๋อ
เออเพิ่นก็บ่ได้แผ่ว่าซั่นซะเพิ่
อ๋อ
อืม
นบ่ได้ออกแผ่ในโซเชียลหยังต่างๆนะแต่เพิ่นก็ว่าค่อยๆเฮ็ดไป
โดย โดย ๆ และอ่า
เออได้ส่ำใดก็เฮ็ดไปเลยเพิ่นว่านะ
แม่น และคือ อั่น ถนนที่เราเห็นนั้นน่ะ ในแต่ละปีก็แม่นได้ทุนจากวัดแม่นบ่
แม่นๆๆโดยเฉพาะแม่นถนนถนนที่ว่า
เชื่อมต่อบ้านกับวัด
อ้อมอ้อมอ้อมข้างวัดเรานี่นะ
อ๋อ แม่นๆ
อ้อมข้างวัดเรานี่แม่นพระเดชพระคุณของญาฐานเรานี่แม่น
เพิ่น
เป็นผู้สร้างเนาะ
เป็นส่วนหนึ่งที่ว่า
เพิ่นปลุกระดม
อ่าระดมชาวบ้านหรือว่าเพิ่นเป็นส่วนหนึ่งที่ว่า
ลูกศิษย์ลูกหาเนาะ
เอ่อช่วยเหลือภาครัฐเราก็ว่าส่วนหนึ่งนะเอ่อช่วยเหลือภาครัฐเป็นอีกแรงหนึ่งที่ช่วยเหลือทั้งภาคทั้งรัฐนะถือว่าสร้างสาพัฒนาบ้านเมืองเออให้เชื่อมต่อกันโดยเฉพาะถนนหนทางแม่น
โดย โดย
ไปมาสะดวกเนาะ
เพิ่นบ่ได้ปะแต่ละปีน่ะเพิ่นมีการอัปเอาหินใส่ทุกปี
อ๋อ
อ่า
โดย ๆ
ซึ่งตัวนี้แม่นโดยเฉพาะคันสิเว้าพ่อท่านเราน่ะเพิ่นสร้างอยู่หมดปี
อ๋อ อ๋อ
โดย
เอ่อ ทั้งอันเวียกงานสงเคราะห์สังคมแหน่ แล้วก็ทั้งเวียกงาน
อา
วัดเราแหน่ซี้นะ
โดย
โดย
เพิ่นแม่นเอาไปทั้งสอง สอง
อ๋อสองสองด้านโดย
สองด้านเลยเขาเอิ้นว่านะ เออ สอง สองส่วนเลย สองภาคส่วน ทางวัดเพิ่นก็บ่ได้ปะ คือ คือเว้าแหละกุฏิวิหาร กุฏิเพิ่นที่ว่าเพิ่นกำลังสร้างอยู่ตอนนี้อยู่ในวัดนะ
โดย
ก็บ่ทันสำเร็จ
อ๋อ
อ่า กำลังสิก่อพื้นตอนนี้
อ่าตอนนี้ ตอนนี้คือขาดหยังแหน่เนาะครูบา
ตอนนี้บ่
แม่น
ขาดปูน
ปูนจักต้น
อ่า ปูนนี่ถ้าไล่คร่าวๆนี่สิบนี่ยังพู้นแหละ ประมาณสิบพู้นแหละ
สิบสิบต้นนี่ปูนหยัง ปูนแดงหรือปูนเขียว
ปูน
ปูนเทบ่
ปูนก่อ
อ๋อ ปูนก่อ
เออเทิงก่อเทิงเทนั่นแหละคันสิเว้า
ปูนก่อนี่ปูนเขียว
เพราะว่า
อ๋อ
เพราะว่ายังทั้งหมดเลยเดะ
สิบ ประมาณสิบต้นเนาะ
เออเพราะว่ายังทั้งหมดหั้นนะ
สิบ โดย ๆ
เทิง เทิงเทิงเทิงเทเทิงก่อแม่น
อ๋อชั้นหลุมเนาะ อ๋อทั้งเท ทั้งเทพื้นทั้งก่อ
แม่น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 
อ๋อยังสิก่อตารางอีกบ่
แม่นแม่นแม่นเพิ่นยัง
อ๋อ
อ๋อแล้วอันน่ะ
เพิ่นกำลังสิเท
อ่า อิหยังแบบบ่อันประตอกประตูอิหยังก็ได้หมดแล้วบ่
ดินดินจี่หรือดินบล็อกเพิ่นสิใช้
บ้านบ่ ดินบล็อก เออดินบล็อกนะ
ดินบล็อก
เพิ่น เพิ่นคือสิพอแล้วแหละ
อ๋อเพิ่นสร้างแล้ว
เพราะว่าเพิ่นสั่งมาหลายแหละ
อ๋อ เหลือแต่ปูนเนาะ
มีแต่ท่าแต่ปูน
แม่นแหละ มีแต่เทิงปูนปูนหินทราย
ปูนกับหินบ่ หินทรายอ๋อ
ปูนหินทราย
ที่ว่าบ่พอเหล็ก
อันน่ะ หิ หินนี่จักรถ
หินนี่ถ้าประเมินได้นี่ก็ประเมินเบิ่งคร่าวๆนี่ก็สิประมาณ หว่างห้า
ห้ารถ
เนาะหว่างห้า เจ้า
อ๋อ
หว่างห้า
ทรายก็หาแม่นบ่
แม่นแหละ
ใช่ค่ะ
ทรายห้ารถ
อันนี้ประประเมินเบิ่งคร่าวๆก่อนหั้นนะ
โดย อา
อ่า ถ้าประเมินเบิ่งกับดินบล็อกเพิ่นนี่นะ เอ่อ ดินบล็อกนั่นก็มีเทิงศรัทธาแหน่ แล้วก็เพิ่นซื้อเองแหน่
อ่า คือแบบว่า อันบานประตอกประตูได้หมดแล้วบ่
บานประตูบ่ เออ ได้ ได้ส่วนหนึ่ง
อ๋อ
ได้ส่วนหนึ่ง
โดย
อ่า ฉะนั้นจึงว่า องค์ตนญาติโยมเนาะ ผู้ใดที่ว่ามีใจใส่ศรัทธาอยากประกอบส่วน อ่า ก็ขอเรียนเชิญเจริญพรประกอบส่วนตามเหือแรงกำลังศรัทธานำพระเดชพระคุณของประธานเรา อ่า เพื่อสิได้อานิสงส์ร่วม อ่า ร่วมเพิ่น เพื่อเป็น
ประมาณนี้
อ่า เป็นมูลเป็นบุญเป็นกุศลไว้กับพระพุทธศาสนา อ่า ก็เรียนเชิญเจริญพรองค์ท่านญาติโยมเนาะ ที่อยู่ภายในและก็ต่างประเทศ อ่าก็เชิญร่วมบริจาคเพิ่นผ่านทาง
โดย
อ่า มา มา มาประกอบส่วนหรือว่ามาอุปโมทนาโดยตนเองก็ได้ หรือว่าผ่านช่องทาง อ่า โยม thip channel ก็ได้ <laughs> ถือว่าโยมทิพย์เพิ่นก็เป็นสะพานบุญอีกอันหนึ่ง
โดย
อ่า กับสื่อสารกับต่างประเทศหั้นนะ
โดย
อ่า อันนี้ก็น่าอนุโมทนาโยมทิพย์เพิ่น
จับให้แหน่เนาะ เอาน่า ขาน้อยสิ อัน
นั่งลงหน่อยเด้อ
นั่งบ่
นี่อัน
<laughs> มันบ่มีที่นั่ง
นั่งแล้วก็เข็น
อ๋อ
เข็นไว้ในหั้นแล้วเพิ่นจับ
อันนี้ขาน้อย อ่า อันนั้นถวายเป็นค่าไฟวัดเนาะ
โอ
พี่ ๆแปะ
้ เจ้า ๆ ๆ
แปะไว้
อ่ะเธอนั่นแหละ ทีมงาน thip channel
เออ เอาพระตะอนุโมทนาไมเสียงสัตการคอยเวียนขละปัจจัยเป็นนิสัยตำทรงขออำนาจวาสนาส่วนบุญส่วนกุศลตัวนี้จงทรงสะท้อนย้อนเข้าไปหาเจ้าภาพทุกมูลศรัทธาโยมทิพย์อยู่ดีมีแห่งการกุงเฮืองมีความสุขความเจริญปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเป็นนี้เป็นต้นไปก็ขาเทินเอาสาธุสาธุโมทนาขนามข้าไฟเนาะ
สาธุสาธุ
โดย
เออขนามข้าไฟ
จากทีมงาน thip channel <laughs> โดยสั้นขนาดสิได้กลับเด้อ
เจ้าเจ้าเจ้าสาธุสาธุ โอเคโอเคเจ้า
โดยเพราะว่ายังมีงานต่อ
เออไปใช้มื้อนี้
อ่าพอดีวันเกิดน้องสาว
โอ
จัดงานวัน้เกิดโดย
เจ้าเจ้า
อืม
โดยเนาะพี่น้องอันนี้ก็คืออ่าภายในบริเวณวัดเนาะนี่ต้นไม้ต้นนี้เออโดนแล้วเนาะ
นี่ก็คือต้นยางเนาะ
บ่ฮู้ว่าจักปี
เขาได้อุ้มพี่น้องเอ้ย
ฮะสมังลองไปเบิ่ง <laughs>
ขออนุญาตเด้อ
จักจักสิว่าสำอางจักคนเนาะ
ประมาณสี่คน
ประมาณสี่คนโอ้เกินเด้
ห้า สี่บ่ได้ สี่บ่ฮอด ห้าคน
เออ
สอง สองเลย
<laughs> โอ้
สาม สี่ เออห้าอีหลี
ประมาณ หาบ่
ห้า
ประมาณหาคนเนาะ
ห้าคน
นี่ก็คือภายในบริเวณวัดก็จะเป็นประมาณนี้เนาะพี่น้องแล้วก็จะมีอ่าอยู่ทางเทิงขึ้นไปบ่อนที่เราเคยมาสูดรถเนาะก็อยู่นี่แล้วก็อยู่ทางนี้ก็จะเป็นอ่า
แม่น กุฏิแม่ขาว
กุฏิแม่ขาวเนาะแม่ขาวก็จะอยู่ฝั่งนี้ส่วนยายพ่อก็จะอยู่พู้นเพิ่นอยู่พี้บ่หรืออยู่กุฏิเทิงเนาะเนาะ
อยู่เทิง อยู่เทิง
แล้วก็อันนี้ก็คือกุฏิใหม่ที่อ่าเพิ่นเว้าเนาะว่ากำลังสร้างอยู่เนาะพี่น้องซึ่งก็จะมีการก่อทางลุ่มอีกเนาะจักเสาดอก
สอง สี่ ห้า
อ่าเพิ่นจะก่อหม้องนี้เนาะที่เพิ่นบอกว่า
เก้า
ปูนประมาณสิบต้นแล้วก็ทรายหินประมาณอย่างละห้าแต่ว่า
สามสิบสี่สิบ เออบ่แม่น สิบ
เหล็กเด้
สี่สิบ
ประมาณจักเส้นเนาะหลายอยู่เดะนี่
หลายหลาย
สี่สิบเสาบ่
สี่สิบเสา
สี่สิบเสาเนาะพี่น้องกุฏิอยู่นี่เป็นวัดป่าเนาะนี่แล้วก็ยาพ่อเพิ่นแบบว่ามักสร้างสาพัฒนาเพิ่นก็จะแบบว่า
พระเดชพระคุณอาจารย์ใหญ่
ช่วย อ่าเฮ็ดถนนหนทางร่วมกับภาครัฐก็อันนี้ก็ดินบล็อกเนาะดินบล็อกที่ว่าเพิ่นซื้อมาแล้วเพิ่นว่าน่าจะพอ
ขึ้นบ่ด้านเทิง
อยู่ด้านเด้ออยู่ด้านเทิงบ่
บ่ขึ้นบ่เบิ่งด้านเทิงอยู่บ่
อ๋อบ่เป็นหยังผู้หญิงบ่ได้ขึ้น
อ๋อ มันเป็นอัน
<laughs> นี่เนาะพี่น้องอันนี้ก็คือกุฏิที่เพิ่นเว้าหั้น
ใหญ่อีหลีพี่น้อง
ใหญ่แล้วก็อยู่อ่าปงเยี่ยมเพิ่นก็จะมีการแกะสลักเป็นรูปตัวถ้ำเนาะเห็นบ่
เออ อ่า ศรัทธาสร้าง
สัทธาสร้างอ๋อสัทธาสร้าง
ศรัทธาผู้อนุโมทนาบานประตู
เออประมาณนี้เนาะพี่น้อง
อันนี้สิเป็นทางขึ้น
ก็อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับถวายอ่า
แปด
แป้นแป้นปูศาลาเนาะส่วนตอนนี้เราก็สิได้เดินทางกลับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเด้อเนาะที่อ่าร่วมทำบุญกับช่อง thip channel แล้วก็ทีมงาน thip channel ทุกคนเนาะก็ขอให้อยู่ดีมีแรงเด้อสมหวังทุกสิ่งทุกอย่างอยากได้สิ่งใดก็ขอให้สมหวังเนาะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองเด้อก็คลิปนี้สิจบไว้เพียงเท่านี้เนาะสำหรับพี่น้องที่มีศรัทธาอยากร่วมโมทนาสมทบอ่าช่วยเหลือวัดแห่งนี้ก็สามารถติดต่อได้ตามข้อมูลที่ปักหมุดไว้อยู่ด้านลุ่มวิดีโอเด้อพี่น้องก็สิจบไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายงามอีหลีค่ะ